สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel เย่ๆวันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เบื่อแม่ขี้บ่นจะเป็นยังไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ จะสนุกแค่ไหนนะคะ หรือว่าจะเศร้าแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย เอ๊ะ เช้าแล้วป่านนี้ทำบูบี้ยังไม่ตื่นสักทีเนี่ย โอ๊ย เฮ้ยทำกับข้าวไว้รอลูกก่อนก็แล้วกัน ทำเสร็จแล้ววางไว้ก่อนเลย เฮ้ยเสร็จละ บูบี้ป่านนี้ยังไม่ตื่นอีกเลยเหรอเนี่ย บูบี้ลูกตื่นได้แล้วลงมากินข้าวได้แล้ว โอ๊ยรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วกำลังลงไป เฮ้ยบ่นแท้ๆบ่นแท้ๆเฮ้ยเบื่อแม่ขี้บ่นอะมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยลูกป่านนี้อ่ะยังไม่อ่านหนังสือสอบได้แล้วนะลูกเห็นไหมลูกข้างบ้านอ่ะเขาอ่านหนังสือเป็นเดือนโอ้ยแม่หนูไม่อ่านหนูก็สอบติดคอยดูเถอะหนูจะให้แม่เอาใบปริญญาหนูอะมาติดไว้ข้างกำแพงแล้วก็อวดชาวบ้านเขาไปค่ะแม่อ้าวแล้ววันนี้นอนแล้วเมื่อวานนี้นอนกี่ทุ่มแล้วลูกฮะตี 4ค่ะเฮ้ยอ่านหนังสือเหรอลูกเก่งจริงๆเลยลูกแม่เปล่าค่ะเอ้าแล้วทำอะไรล่ะลูกเล่นเกมหัดเหมือนลูกข้างบ้านได้ไหมฮะเขาอ่านหนังสือสอบลูกอาจจะไปสอบติดอะไรไม่ยอมอ่านหนังสือแม่ถ้าเกิดแม่อยากได้ลูกข้างบ้านแม่ก็ต้องไปขอเขาสิบอกว่าฉันขอลูกเธอได้ไหมให้ลูกเธอมาเป็นลูกฉันให้ลูกฉันไปเป็นลูกเธอแบบนี้ไงแม่เออทำไมช่วงนี้แม่ขี้บ่นจังเลยอะรำคาญอะแม่ไปละกินไม่ลงเอาไปกินข้างบนดีกว่าเดี๋ยวบูบี้แม่อะไรก็ขี้บ่นตลอดเลยรำคาญเฮ้ยเออเอาไปดีนี่นะ <laughs> เกมนี้โคตรสนุกเลยว่ะวิ up level แล้ว up level แล้วไม่ได้เรื่องจริงๆเลยลูกคนนี้นี่ขึ้นไปดูซะหน่อยสิว่าทำอะไร บูบี้อุ๊ยทำงานเหรอเนี่ย ลูกแม่เก่งจริงๆเลย บูบี้ บูบี้ ทำไมห้องรกขนาดนี้นะลูกฮะ เป็นสาวทำห้องรกอย่างนี้ บูบี้ บูบี้ ห้องรกขนาดนี้เนี่ยยังเล่นเกมอีก ทำไมไม่กินข้าวก่อน บูบี้ โอ้ยอะไรแม่จะบ่นอะไรนักหนารำคาญว่ะ นี่มันห้องหนูหนูจะทำอะไรก็ได้ห้องหนูค่ะแม่ ออกไปก่อนไปออกไปเลยค่ะออกไปเลยค่ะ ออกไปก่อนเลยค่ะแม่แม่คะแม่ออกไปก่อนนะคะหนูเล่นเกมอยู่หนู up level อยู่ออกไป โอ๊ยนี่ลูกคนนี้นี่ ได้เวลาแล้วสิเฮ้ย แม่ชอบมาขัดจังหวะตลอดเลย รำคาญ เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไปเลยฮ่าฮ่าฮ่าสนุกจริงๆเลยเช้าวันต่อมา โอ้ยวันนี้ต้องไปสอบแล้วเนี่ย ไม่อยากไปสอบเลย หนังสือก็ไม่ได้อ่าน ช่างมันเถอะ คอยดูแล้วกันยังไงฉันก็สอบได้แน่ๆสอบติดแน่ๆฉันจะได้เรียนจบแน่ๆอาบน้ำดีกว่าบูบี้ตื่นแล้วเหรอลูกตื่นตั้งนานแล้ว ตื่นตั้งนานอะไรฉันเพิ่งตื่น <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้ว วันนี้ไปโรงเรียนไปสอบ ก็อันนี้กันละกัน แม่ไปโรงเรียนก่อนนะบูบี้วันนี้ไปสอบไม่ใช่หรอลูก กินข้าวก่อนไหมไม่อะจะไปกินที่โรงเรียน จ้าจ้า เฮ้ย ไปโรงเรียนดีกว่า นี่แหละรถฉันเป็นไงเท่ปะล่ะ แม่ออกให้จ้าฉันรวยไงแม่ก็เลยออกให้ <laughs> อ้าวผอ.อยู่นี่นี่เอง จอด โอ้ เรียบร้อยเข้าห้องเรียนดีกว่า อ้าวเพื่อนหายกันไปหมดแล้วเนี่ย สายแน่ๆเลย อ้าวอะไรเนี่ยเพื่อนไปสอบวิชาอื่นกันหมดแล้วเหรอเนี่ย แก ใช่ใช่ ซวยแล้วไงไม่ทันเขาสอบไม่ แต่ยังไงเราก็ต้องสอบได้อยู่ดีฮ่าฮ่าฮ่า ข้อสอบเหมือน ข้อสอบจีบๆเลยอะ ง่ายมาก ทำต่อทำต่อทำต่อ ข้อนี้ทำไมยากจังเนี่ย จะบ้าตาย อุ๊ย ข้อนี้ง่ายจัง ยู้ยังไงฉันก็สอบผ่านอยู่ดีแหละ ฮ่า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 พอดีว่าฉันฉลาดอะเนาะ หลังสอบเสร็จ วันนี้นะ เข้าสอบไม่ทัน แต่ยังดีที่คุณครูให้สอบ ตอนเย็นกลับบ้านดีกว่าเรา อ้าวเธอ เข้าสอบไม่ทันเหมือนกันเหรอ อ๋ออีนี่เป็นไรวะ รอดูผลสอบวันพรุ่งนี้ยูยังไงฉันก็สอบผ่านวู้ยังไงฉันก็สอบผ่านกรูยังไงก็ฉันก็สอบผ่านกรู ฉันสอบผ่านอยู่แล้วฮ่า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  ไปดีกว่า กลับบ้านกลับบ้าน วิว ถึงแล้ววิว จอดตรงไหนดีวะ ตรงนี้ก็ได้ ไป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  แม่กลับมาแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว เป็นอะไรสอบไม่ได้สิ อ้าวคนอุตส่าห์อารมณ์ดีอย่าทำให้หงุดหงิดได้ปะข้อสอบอะโคตรง่ายเลยแม่ง่ายทุกข้อ ฮะ กินข้าวดีกว่า อร่อยใช้ได้เลยนะเนี่ยวูอาหารแม่อร่อยจริงๆนะเนี่ย อาหารของแม่อร่อยมากเลยกิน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 หูอร่อยจริงๆด้วยไปอาบน้ำก่อนดีกว่า ราเดนดาเดนดา ราเดนดาเดนดา นี่ไงห้องน้ำอยู่นี่ ไปอาบน้ำอาบน้ำ ผลสอบออกวันพรุ่งนี้เฮ้ยตื่นเต้นจังเลยอะ เฮ้ยยังไงอะฉันก็เรียนจบได้ใบปริญญาตรียาโทมา ฮ่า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  วันนี้ใส่ชุดอะไรดีนะให้สีมันฉุดฉาดฉุดฉาด นี่ไงสีฉุดฉาดฉุดฉาดแม่ไปเล่นเกมก่อนนะ ลูกไม่คิดที่จะอ่านหนังสือหน่อยเหรอฮะ ลูกคนอื่นเขาเรียนจบมาเขาก็อ่านหนังสือกันทั้งนั้นแหละลูก เรียนจบมา จะได้หางานทำงานที่สบายๆลูกจะได้มาช่วยแม่ผ่อนค่าบ้านไงจ๊ะ แม่ หยุดพูดเรื่องเงินเถอะ งานน่ะมันมีเยอะแยะ จะหางานทำอันไหนก็ได้ ระวังตำแหน่งดีๆเขาแย่งไปหมดนะลูกหนูไม่กลัวแย่งก็แย่งไปสิ คนอย่างลูกนี่ เฮ้ย ไปไปไป ไปกันเจ้าเหมียวไปเล่นเกมกันเลย โอ๊ะ โอ๊ย ไอ้บันไดนี่เดี๋ยวตบหน้าแหกเลยนะเนี่ย หุ้ย โอ้โหทำไมห้องเรารกขนาดนี้วันเนี่ย ช่างมาเถอะอ่ะนั่ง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 จะเล่นเกมละ อย่ากวนฉันน่ะ แม่ก็บ่นอยู่นั่นแหละ เอาเราไปเปรียบกับลูกคนอื่น เฮ้ยหงุดหงิด เฮ้ย อยากกัดแม่อะ เช้าวันรุ่งขึ้น วันนี้เขาประกาศผลสอบนี่นาใช่ เนี่ย จะไปไหน ฮะลูก ไปดูผลสอบ ไม่ต้องอาบน้ำหรอกวันนี้รีบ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  เฮ้ย ทำไมไม่อาบน้ำล่ะลูกขี้เกียจ รีบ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 ตื่นเต้นได้ ยังไงฉันก็สอบผ่านอยู่แล้ว <laughs> ยังไงฉันก็สอบเรียนจบอยู่แล้วแหละ วิ ขี่เข้าไปเลยอ้าวเพื่อนมาดูหมดแล้วนี่หว่า มาสายอีกแล้วเรา ไหนสิประกาศผลสอบเรียนจบเด็กหญิงหนึ่งเด็กหญิงกีหอมโอ้โห แล้วของฉันล่ะ สองเด็กหญิงขี้เหม็นเฮ้ยนี่ไง ฉันสอบผ่านเย้ฉันสอบเรียนจบแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นไอ้ เฮ้ยวันนี้ไม่เรียนแม่งละ ไปจบแล้วจบแล้วก็กลับบ้าน จบแล้วก็กลับบ้านฮ่าฮ่า วู้ ยู กลับบ้าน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  อ๋อ ตื่นเต้นเกิน อยากรู้ทำไมชื่อจริงเราถึงต้องเป็นขี้เหม็นด้วย ต้องเป็นขี้หอมสิ มาหนูกลับมาแล้วหนูกลับมาแล้วแอะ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 กรูหมอลำพัน แม่มีอะไรฮะ อ้าววันนี้ไม่เรียนเหรอ อย่าให้รู้นะว่าโดดเรียนอีก ไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้ แม่หนูสอบติด หนูสอบเรียนจบแล้วสอบผ่านด้วยได้อันดับ2จริงเหรอลูก ลูกแม่เก่งจริงๆเลยนะเนี่ย แม่เป็นไรหรอ แม่เป็นคนจ้ะลูก แม่นี่กวนครีนชะมัดเลย อยากโดนไหมคะแม่ แต่ลูกแม่เก่งจริงๆนะ ทำได้ไงเนี่ย ไม่อ่านหนังสือเล่นเกมอย่างเดียว ไม่รู้อ่ะ มันน่าจะฟลุกมั้งแม่ แม่ก็ว่างั้นแหละ ไปละ จ้าจ้า แย่ <laughs> เป็นเสื้อชุดไหนดีนะ5 ปีผ่านไป กรูใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลค่ะ อ้าวยายตุ๊กกี้เหรอ โอ้ย คิดว่าใคร อ้าว จะนัดฉันไปกินข้าวด้วยเหรอ อ่ะโอเค โอเค เดี๋ยวฉันไป แค่นี้แหละ โอเค ฮัลโหล ใครอะ อ้าวยายตุ๊กกี้เหรอ โอ้ย ฉันก็นึกว่าใคร จะนัดฉันไปกินข้าวน่ะเหรอ เออ ร้านโปรดฉันใช่ปะ อ่ะ โอเค ได้ เดี๋ยวฉันไป เฮ้ย ไปกินข้าวกับเพื่อนดีกว่า งานก็ไม่มี เงินก็ไม่มี เฮ้ย แม่มาทำอะไรคนเดียวนั่นน่ะ แม่ ขอตังค์หน่อย อ้าว ลูกจะไปไหนหรอ ไปสมัครงานเหรอ แต่งตัวซะสวยเชียว พูดให้มันชัดเจนหน่อยสิแม่ แต่งตัวซะสวย น่ะ ลูกก็พูดไม่ชัด แต่งตัวซะสวยเชียว รู้แล้ว แต่ว่าหนูไม่ได้ไปสมัครงานหรอกแม่ ช่วงนี้ไม่มีงานทำเลย บวกกับขี้เกียจด้วยเล่นเกมอยู่บ้านนี่แหละสนุกดี แล้วมาทำอะไรล่ะลูกฮะ แม่ก็คิดว่าลูกจะไปสมัครงาน ถ้าเกิดลูกสมัครงานลูกก็จะได้ช่วยแม่ผ่อนค่าบ้านค่ารถ แม่ หนูไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นจริงๆนะ ไม่เหมือนลูกป้าข้างบ้านหรอก แม่ก็แก่แล้ว แม่ก็ป่วยด้วย ตอนนั้นย้อนไป 5 ปีก่อน แม่ไอใช่ไหม เออ แล้วแม่ก็ตอบว่าแม่เป็นคน แม่ก็ไม่ได้ป่วยนี่ เดี๋ยวเถอะ แล้วจะไปไหนล่ะ ไปกินข้าวกับเพื่อน ขอตังค์หน่อย อ่ะ เอาไปแค่ 500ก่อน แม่ เงิน 500 แม่เงิน 500แค่นี้มันจะไปพออะไร เอากระเป๋าตังค์มานี่ แม่ไม่มีตังค์จริงๆ แม่ไม่มีตังค์จริงๆนะลูก แล้วนี่คืออะไรคะ เยอะเชียว อันนั้นแม่จะเก็บ <coughs> <coughs> ไว้ซื้อของมาทำขนมขาย แม่ ขอยืมแป๊บนึงนะหนูอาจจะหางานได้แล้วก็เอามาให้แม่ เดี๋ยว อย่าไป อย่ายุ่ง โอ๊ย อยู่นี่แหละ ไปละ ไปก่อนดีกว่าอ้าวเห็นไหม ยืนทะเลาะกับแม่จนเย็นแล้วเนี่ย โอ๊ย รถมันออกไม่ได้ โมโห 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 ฉันมาแล้วแก มาแล้วก็ดี เป็นไรอ่ะ หน้าดูเครียดๆ พี่ตุ๊กกี้ แม่ฉันบ่นสิ ให้ฉันไปหางานทำนอกบ้าน อ้าว ทุกที เธอไม่ทำงานบ้านด้วยเหรอ อย่างฉันน่ะ ต้องทำ ไม่ทำอ่ะ ไม่ได้ค่าขนมไปโรงเรียนหรอกนะ โอ๊ย แม่ฉันขี้บ่นจะตาย เฮ้ย เบื่อมากเลยนะแก เฮ้ย แต่ว่าตอนนั้นแม่แกก็พูดถูกนะ เออ กิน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  เฮ้ย เบื่อคำสิเว้า มันต้องพูดว่า หมดคำสิเว้าบ่แม่นติ เออ นั่นแหละ เอ๊ะ ใครโทรมา แป๊บนึงนะแก เออ เออ ฮัลโหลค่ะ ป้าข้างบ้านเหรอ ฮะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะรีบไปตอนนี้แล้วค่ะ ค่ะค่ะ แก ฉันต้องรีบไปก่อนนะ ไม่ทันแล้ว เป็นไรอะ เดี๋ยวฉันกลับมาบอกนะ ตุ๊กกี้ อยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมอะ แม่ฉันจะเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ได้เลย โอ๊ะ ไม่ได้เลย เราไม่ตายก็บุญละ คุณหมอคะ แม่ฉันเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้คนไข้อยู่ห้อง ICU ครับ ตอนที่คุณหมอกำลังปั๊มหัวใจ หัวใจของเขาไม่กลับมาแล้วครับ ดวงวิญญาณเขาน่าจะไปนรกแล้วนะครับ ไม่อะ ฉันจะฟ้องตำรวจ ไอ้คุณหมอนี่แหละคน อ้าว อยู่ดีๆ ก็มาด่ากูเฉยเลย แม่ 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 กลับมาบ่นหนูสิแม่ กลับมาบ่นหนูเหมือนเมื่อก่อนได้ไหม ได้ไหมแม่ แม่ตอบหนูสิ
ได้สิจ้าลูกรักของแม่
เฮ้ยไอ้ผีบ้า แม่นอนไปเถอะค่ะ หนูไม่รบกวนแล้วฮี
ขอบคุณจ้าลูกที่ไม่รบกวนแม่
เฮ้เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย อ้าว ตุ๊กกี้ มาได้ไงเนี่ย เออ สงสารแม่มึงอะอ้าว อีนี่ บ๊ายบายค่ะ